ค่ะสวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง จะเริ่มขบวนแล้วนะนี่นะ
ขึ้นแล้วนะครับ
พระก็มาร่วมยินดีด้วยนะ มาในงานด้วยนะพระแบงค์นะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มขบวนแล้วนะ เท่เนาะ มอมอยู่หนึ่ง นี่นะ คุณปู่กับพระแบงค์นะคะ เราเอารูปมาให้ชมกันนะ เป็นสิริมงคลนะคะ สุดยอดเลยนะ สายเพชรของเราจะอยู่ด้านหลังนะคะ
ขบวนช้างพลายด้านหน้านะครับ
วันนี้บรรยากาศก็อาจจะ เสียงดังหน่อยนะ
เริ่มขบวนได้เลยครับผม
ไปกันเลยนะ โอ้โห ข้างหน้าก็จะมีปู่ทองคำนะ
ขบวนแห่นะครับ
น้องบัวขาวนะ
ปู
บัวขาวแล้วก็
น้องครีมนะครับไปสู่นะครับ ที่พักหลังใหม่นะครับเป็นบ้านหลังใหม่นะครับเป็นที่อยู่อาศัยของ
โอ้สวยงามมากนะคะ ขบวนไปแล้วนะ
นะครับ กันแดดกันฝน นะครับ
พระก็มาด้วยนะคะ
ในขบวนก็เริ่มแล้วนะครับ
ก็พิธีแห่ก็เริ่มแล้วนะ ไปขึ้นบ้านใหม่น้องครีมนะยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่มีส่วนในการนะครับ ในการจัดงานวันนี้เกิดขึ้นได้ที่ลืมไม่ได้เลยนะครับต้องกราบขอบคุณนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับทุกท่าน ทุกคน ทุกช่องครับผม ที่ร่วมสนับสนุนนะครับให้ นะครับน้องปู่ทองคำกับ น้องครีมนะครับได้มีที่อยู่อาศัย ได้มีชายคาพักพิง นะครับได้มีร่มไม้ชายคาให้ได้อยู่อาศัย นะครับกันแดดกันฝนกันลม นะครับ
ของเราจะอยู่ด้านหลังนะโอ้ยชาวบ้านก็
สวยงามมากมายครับสวยงามมากมาย
ร่วมยินดีกันนะตอนนี้ อันนี้จะเป็นโซนหน้านะคะ สวยมากนะ
ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ งานขึ้นบ้านใหม่ของช้างเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนะ
อ่าตอนนี้ขบวนนะคะก็ทยอยลงมาเรื่อยๆนะคะ อ่านะคะ สวยงามมากนะเอามาแล้วนะคะนูน นะคะแดนกันเดินกันมาแล้วนะ วันนี้ก็ไม่ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าสัญญาณไม่มีนะ ครับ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  มีควานตัวน้อยนะคะเงี้ยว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 อะไรไม่รู้นะคะข้างบน เออนะครับนะครับ สร้อยเพชรเราอยู่ด้านหลังเลยนะสร้อยเพชรนะคะเดี๋ยวเราค่อยดูลูกสาวนะคะวันนี้ดูลูกชายกันก่อนนะคะลูกชายหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เอาแล้วมัก <laughs> เออนู่นนะคะ วันนี้น้องช้างมาเยอะเลยนะคะ อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อหมดนะ ก็หลายเชือกเลยนะมีซุปตาตัวน้อยๆมาเยอะเลยนะ น้องขวัญใจน้องบ่อพลอย อ่า
เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วครับผม
โอ้พี่ยอดทองนะหรือจะโอ้หลายๆช่องเลยนะคะบางทีแม่ควานก็ไม่ได้อ่านชื่อหมดนะคะ สร้อยเพชรของเราก็ น่าจะอยู่หลังๆนะคะคนท้องจะเดินช้านิดนึงนะคะ โอ้ควานตัวน้อยลงมาแล้วนะคะ <laughs> อ่า มาแล้วนะ เออพวกเขาหล่อมากนะคะลูกชายนะคะหล่อที่สุดนะคะ ลูกชายแม่จิ๋มนะคะหล่อมากนี่ลูกสาวก็อยู่นี่นะคะโอ้เต้นใหญ่เลยนะอันนี้จะเป็นซุปซุปตาตัวน้อยนะคะเต้นน่ารักนะทุกเชือกเลยนะ นี่นะจุ๊บแจงนะคะจุ๊บแจงน่ารักเหมือนกันนะจุ๊บแจงอยู่นี่นะคะ จุ๊บแจงนะคะ อันนี้ก็นี่นะคะ จุ๊บแจงน่ารักมากนะคะ มาในชุดหวานแหววเลยนะคะ โอ้โอ้กินแล้วพ่อกินแล้วหนูหิวหนูหิวคำแพงนะเออทางนู้นจะเป็นเจ้าบ้านนะน้องครีมนะคะ จุ๊บแจง นี่นะคะหวานหวานนะคะ สายหวานนะคะวันนี้มาในแนวหวานหวานนะคะสวยงามนะคะน่ารักนะคะ เอาล่ะพ่อหนูหิวหนูหิว หนูจะกินอย่างเดียวเลยจุ๊บแจงว่า <laughs> นี่สายเพชรของเราอยู่ใกล้กับซุปตาสุพจน์นะ อ่าน้องสุพจน์สายโยกของเรานะโอ้ยล้วงน้องใหญ่เลยสายเพชร อ่าสายเพชรนะคะ สายเพชรอยู่ใกล้สุพจน์นะคะ โอ้ยล้วงกันล้วงกันโอ้ยน่ารักจุ๊บๆนะคะ พี่สุพจน์ชอบพี่สายเพชรแล้วนี่ เออซุปตานะคะ ตาตัวน้อยนะคะ นี่นะสร้อยเพชรของเรานะคะ กับสุพจน์สายโยกนะ เออน่ารักน่าเอ็นดูนะคะนี่เจ้าบ้านนะคะ เจ้าบ้านของเรากับน้องขวัญใจนะคะ โอ้น่ารักเชียวนะคะ มาโอ้สายแดนนะคะสายแดนนะคะ แดนใหญ่เลยนะโอ้เต้นอย่างเดียวนะคะ อ่ะทางนี้ก็จะจุ๊บกันอย่างเดียวเลยเนาะ <laughs> ทางนี้ก็จุ๊บกันอย่างเดียวเลยเนาะ เหนื่อยแล้ว พ่อควานก็ไม่เหนื่อยนะเต้นไม่หยุดเลยนะโอ้โห ลูกสาวนะ เออเออเอาเลยแม่เอาเลยเอาแล้ว ทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะคะ เออพ่อพ่อก็หอบแล้ว พ่อหอบนะคะ พ่อหอบ พ่อก็สนุกลูกก็สนุกใหญ่นะ โอ้น่ารักจังเลยนะโอ้นี่ไงสุดหล่อมาแล้วนะคะ ยอดทองนะมาแล้วนะคะซุปตา
มิงนะ
เออน่ารักนะไม่จิ๊บยงมา
อ่ะยกก่อนลูกยกก่อนยกก่อนน้องพลอย สู้ๆค่ะ
เออนะ
โดนพลอยเบียดหน้าเบียดหลังจะไปหา
<laughs> สุดยอดนะ นี่นะเจ้าชายนะเจ้าชายอะไรเนาะน่ารักจังเลยนะ ดูดูทางนู้นข้างหลังนะ น่ารักมากนะ นี่นะลูกสาวเราอยู่นี่นะ ขบวนแห่ก็ใกล้จะถึงบ้านน้องครีมแล้วนะคะตอนนี้ อ่าจุ๊บแจงนะคะนี่จะเป็นจุ๊บแจง สายเพชรโน่นน้องขวัญใจนะคะ สายเพชรเราอยู่ด้านหลังนะคะ อ่านะคะ โน่นนะทางโน้นก็จะเป็น อ่าคณะเต้นนะ สนุกสนานกันใหญ่เลยนะวันนี้ นี่ลูกสาวเราอยู่นี่นะคะ ลูกสาวเราไม่เต้นเลย <laughs> ไอ้นักเรียนน้อยนะก่อนใจมีขวดนมด้วยนะ อาศัยเพชรไปหาน้องหน่อยวะ <laughs> สายเพชรนะคะ เดินใกล้กับขวัญใจนะนักเรียนนะตัวน้อยนะคะ โอ้ น่ารักนะเอ็นดูนะคะถือขวดนมมาด้วยนะคะ อ้าวสุพจน์มีขาที่ห้าออกนะคะ เอาแล้วนะเห็นขาที่ห้าด้วยนะคะ น่ารักเชียวนะ อ่าน้องมุกก็มาแล้วนะ โอ้
นะครับช่วงนี้ก็
อ่าจะเข้าบ้านแล้วนะคะ
เดินทาง
เข้าหน้าบ้านแล้วนะคะ ตรงนี้
บ้าน ใหญ่นะครับ
เออเลี้ยวเข้าหน้าบ้านแล้วนะคะ
ปู่ทองคำ family นะครับ น้องครีม family นะครับ
ก็ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ
ชายพันธุ์
นี่นะคะ
นะครับสุดแต่ละคนได้นะครับยิ่งใหญ่ทีเดียว
นี่นมเย็นมาแล้วนะคะพี่แจงนมเย็นนะน่ากินมากเลยเด้อพี่แจงโอ้ยแฉะแฉะพี่แจง
แฉะนะคะแฉะ
เออเจ้าชายยอดเจ้าชายยอดนะคะอ่ะ
ร่วมนะครับทาน
ตอนนี้ก็ร่วม
อาหารช้างกันก่อนนะครับเป็น
นี่นะคะ
บุฟเฟ่ช้างนะครับก็ม
มาถึงบ้านีแล้วนะคะตอนนี้ก็ร่วมยินดีนะคะ
ทั้งกล้วยทั้งสับปะรดนะครับมากินกันก่อนก็แล้วกันครับ
ขึ้นบ้านใหม่น้องครีมด้วยนะคะ ตอนนี้น้องช้างก็มาเยอะเลยนะคะซอยเพชรของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ผ่านอยู่ตรงนี้ก็รีสอร์ทนะคะ นี่นะคะภาพบรรยากาศโดยรอบนะ นี่นะคะมาถึงบ้านแล้วนะ
อ่าตรงนี้ก็พักกันนะพักกินอาหารช้างกันก่อนนะครับน้องช้างต้องเชื่อครับผม
เริ่มยินดีนะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูชมกันทางโน้นนะคะโอ้ละน้อยทานคนเดียวนะ
นะครับสำหรับนะครับ
อะละนอนทาน อะละน้อยทานตรงนี้ตัวเดียวเลยไม่เป็นไรเนาะ
นะครับสำหรับพิธีการนะครับก็รอนะครับทาง อาจารย์ก่อนนะครับผมเนาะตรงนี้ก็ให้ช้างได้พักกันก่อนนะครับเดินทางมา
เดี๋ยวดูดิบอ่ะลุง
พักเหนื่อยนะครับผมนะครับต่อไปก็จะเป็นการ
นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ
นะครับ อ่า
โอ้น่ารักน่าดูนะคะหลายๆเชือกเลยนะคะเดี๋ยวเราเดินชมดูข้างในกันนะคะ
อ่ากินอาหารช้างฟังดนตรีไปเพลินๆกันก่อนก็แล้วกันนะครับ นะครับบรรยากาศถือว่า
ช้างตัวใหญ่ช้างตัวเล็กนะคะวันนี้
ที่นี่ครับผมนะครับมีความสุขนะครับทีเดียว
ร่มรื่นร่มเย็นนะคะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะขึ้นบ้านใหม่นะคะ
นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคุณพี่ นะครับ
วันนี้
ทุกท่านนะครับที่
นี่อาลาน้อยธงไทยนะน่ารักมากนะคะ
ติดตามนะครับคุณแม่ นะครับ ทุกท่านทุกช่องนะครับที่ดูแลน้องช้าง
อาลาขอใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ
นะครับผมงานที่จะเกิดขึ้นได้แต่ละครั้งแต่ละงาน
ซุปตาอยู่ทางนี้กันนะคะ
นะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญในร่วมสนับสนุน
นี่นะคะ โอ้ดอกแก้ว
นะครับ ต่างๆครับผมเยอะแยะมากมายนะครับสาธยายไม่หมด
ดอกแก้วอยู่ตรงนี้นะคะ ดอกแก้วจ้า
นะครับก็ขอบพระคุณนะครับจากใจนะครับชาวช้างสุรินทร์
ดอกแก้วน้องวันดีน้องแอนนะคะ
นะที่มีนะครับหลายๆท่านที่อยู่
อ่าลีซอนะคะ
นะครับในประเทศบ้างนะครับต่างประเทศบ้างนะครับที่ร่วม support
ทางโน้นนะนี่จะเป็นเจ้าของบ้านนะคะ
นะครับร่วมสนับสนุนนะครับทางช้างก็
สวยเลยนะน้องครีม
นะครับขอบพระคุณน้อมรับด้วยใจนะครับผมอ่าต่อไปก็จะนะครับส่งความสุขให้กับ
นี่นะคะ เอ๊ะครีมเอ๊ะครีม
ช้างนะครับได้
<laughs> ให้หัวจันอยู่
รื่นเริงเพลินใจกันต่อนะครับเรานะครับ
เร็วจันอยู่ตัวแคน
ยาวๆกันไปแล้วกันครับผมนะครับช่วงรอพิธีการครับ
นะคะ น้องครีมโอ้ยมีขาหลังนิดนึงนะเมื่อกี้ <laughs> อ่ะเต้นเร็วเต้นเร็ว น่ารักเชียวนะ อันนี้ค่ายบอก เนี่ยมาดูนะน้องครีมเต้นนะคะ เออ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 แดนกระจายนะ อันนี้จะเป็นพระนะคะ พระกระปูทองคำนะคะ นี่แขกเรือนะผู้มาร่วมงานนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูทางนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นหนุ่มหล่อนะคะทางนี้ จะเป็นหนุ่มๆกันนะคะทางนี้ หล่อมากนะ ทางนี้จะเป็นน้องมอพลอยพี่บัวขาวนะคะน้องจุ๊บแจงนะ อ่างนะ นี่นะ นี่นะ นี่ทางนี้จะเป็นซุปตานะคะ อ่าจุ๊บแจงอ่าแล้วก็บอพลอยนะคะ น้องครีมนะ แล้วก็บัวขาวแล้วก็นิ่งนองนะ อ๋อทางโน้นก็จะเป็นอ่า คุณปู่ทองคำนะ ทางนี้จะเป็นคุณปู่ทองคำนะ แล้วก็จะมีน้องยอดทองอยู่ทางโน้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เนี่ยนะ เนี่ยนะคะน้องจุ๊บแจงนะ น้องครีมมาแล้วนะคะ <laughs> อะไรน้อยแหลมทองนะ อยากมากินกับพี่ๆนะดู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 อ่าหนูเก๋าหนูเก๋านะคะ อยากกินกับพี่ใหญ่อ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะพ่อ หนูเก๋าอ่ะอันนี้น้องนี้เลยนะกำแพง กำแพงกลัวน้องตัวน้อยนะ
พอนุยี่เอโบ โบ โบบานุยี่เอ
กำแพงหนีน้องนะคะ
ก็มาก่อนเจียนุยี่เอ
กำแพงกลัวน้องเหรอ อ่ะน้องเข้ามาบุกเลยใช่ไหมอ้าวอ้าวอะไรอะไร อะไรอะยังไงนี่
โน่นแน่
ฮะ กัน กันหรือตัวฮะเออกันเนาะ
ไว้ว่าแม่เราได้ไปทำเพ
ฮะกันรอ นาริ่งอ่ะ นี่นะคะอาลาน้อยนะเล่นใหญ่เลยนะ นุ่นอีลาเราอยู่ทางนู้นนะสร้อยเพชรนะ นี่นะสร้อยเพชรของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ร่วมยินดีขึ้นบ้านใหม่น้องครีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้น้องครีมอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ทางน้องครีมนะคะขอให้ครอบครัวนะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะร่มรื่นนะมีแม่ เอฟ ซี เข้ามาเป็นกำลังใจให้เยอะๆนะคะ วันนี้สร้อยเพชรก็มาร่วมยินดีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ